แด่
สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
สวัสดี ค่ะสุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
โอ้ย ปีใหม่นะคะ
วันนี้น้องจ๊ะจ๋า
วันนี้ก็ ไปซื้อของเล่นมา
ค่ะ เราจะรีวิวอะไรก่อนอันดับแรกนะ
อันนี้ค่ะตุ๊กตาเจ้าหญิง
ตุ๊กตาเจ้าหญิงอะไรคะลูก
เอลซ่า
ตุ๊กตาเจ้าหญิงเอลซ่าใช่ไหมข้างในนี่มีเจ้าหญิงเอลซ่าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงเอลซ่าด้วยอ้าวค่ะอ๋อรูปมันเป็นอย่างนี้นะคะ
แม่ไม่ต้องดึงนะคะ แม่
แต่ชุดนี้เป็นของเจ้าหญิงเอลซ่าใช่ไหมคะ
จ๋า อันนี้รู้ไหม เดี๋ยวสะพายหนูไม่บอกหรอกว่าข้างในนี้มีอะไร
เราแกะเล่นเลยดีไหม
แกะเลย
เอาเลย ให้น้องจ๊ะจ๋าแกะ ค่ะน้องจ๊ะจ๋าจะแกะกล่องแล้วนะคะ
แกะด้านไหน
แกะด้านไหนคะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ได้
นะคะ
แกะกล่องมาแล้วใช่ไหมคะคะอะไรหรอ
โอ้มันไม่มีรองเท้า
โอ้มีรองเท้าบาร์บี้ด้วยที่น้องจ๊ะจ๋าไหนดูอะ
โอ้ยมันมี
ก็มีรองเท้าด้วยอ้าวเอาล่ะเป็นมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
มันมีอันนี้ค่ะที่ให้วางมงกุฎ
อันไหนบ้างมงกุฎคะอ๋อ
เอาวางอย่างเงี้ย
ไม่เจ้าหญิง ไหนดูขอดู อ้าว
นะคะ
มีอะไรบ้างคะน้องจ๊ะจ๋าลอง
มีที่วางมงกุฎ
นี่บนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะโต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงเอลซ่า ตรงนี้เป็นที่วางมงกุฎเหรอคะแล้วก็อะไรคะ
แม่ยังไม่รู้ตรงนี้ใช่ไหม
ลิ้นชักของมันเป็นอะไรได้คะ
เป็นโน
ไหนดูหน่อยสิ อ๋อ ว้าเป็นเปียโนใช่ไหมคะ
อะไรหรอกตกเหรอคะ
ลิ้นชักของมันเป็นเปียโนมงกุฎร่วงค่ะลิ้นชักของมันเป็นเปียโนแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะเปิดได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะ
ลิ้นชักเปิดได้ไหม ลิ้นชักเปิดได
ที่เป็นที่วางของโอ้หนูเอาไปที่วางกระเป๋า
้ เป็น ค่ะลิ้นชักเป็นลิ้นชักเก็บของนะคะ
แม่ยังไม่เห็นข้างหลังนะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ลองดูข้างหลังค่ะ
ไม่ทำไมคะลูก
มีกุญแจ
อ๋อข้างหลังเป็นมีกุญแจด้วยอ๋อข้างหลังมีกุญแจค่ะ
ให้ไข่ค่ะ ไข่บิดก็ไข่
ค่ะแล้วก็บนโต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงเอลซ่ามีอะไรบ้างคะ
อันนี้ค่ะ แต่อันนี้มัน ต้องใช้กรรไกรอ่ะ
อ๋อตรงนี้มันก็คือเป็นที่วางมงกุฎใช่ไหมอ๋อนี่มัน
ต้องใช้กัน
เป็นหนังยางรัดเฉยๆ ค่ะเจ้าหญิงเอลซ่านั่ง ก่อนเจ้าหญิงเอลซ่านั่งก่อนนะเดี๋ยวให้น้องจ๊ะจ๋าพาดูก่อนโต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงมีอะไรบ้างอ๋อตรงนั้นก็คือเป็นที่วางมงกุฎของเจ้าหญิง
หมุนได้นะคะ
หมุนได้หมุนได้ด้วย
แต่ที่จริงอันนี้ประคองไฟไว้ตรงนี้
ไหนลูกแกะออกมาเลยสิ เอาเจ้าหญิงมานั่งตรงนี้ก่อนเจ้าหญิงมานั่งด้านนี้นะ เจ้าหญิงมานั่งด้านนี้
เดี๋ยวฉันล้มใช่ไหม
อ๋อน้องจ๊ะจ๋ากำลัง แกะดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง อะไรอีกคะลูก อันนี้คืออะไรโคมไฟเหรอ
ไม่รู้อยู่ตรงนี้
อ๋อต่อโคมไฟก่อนเนาะ
โอ๊ย
เอาล่ะจ๊ะจ๋าน้องจ๊ะจ๋าก็ ตั้งโคมไฟแล้วใช่ไหมคะ เอาพี่เจสซี่มา บ้านจ๊ะจ๋าพอดีเลยนะ
มีเจ้าหญิงนี่ด้วย
อ่ะอะไรอีกคะลูก
อะไรดูสิกระเป๋า
พี่เจสซี่ช่วยน้องหน่อยให้ช่วยน้องหน่อยต่อหน่อยสิ
เอาอันนี้ออกให้หน่อย
เอากระเป๋าเหรอแม่ขอดูกระเป๋าหน่อยค่ะ
จะเอาอะไรใส่ข้างในไหมไม่
ไหนขอแม่ขอดูกระเป๋าแม่ขอดูกระเป๋าหน่อยสิ อันนี้เป็นกล่องใช่ไหมกล่
เปิดได้
องจิ๋วนะเนี่ยกล่องจิ๋วเอาไว้ใส่อะไรคะ
มาไว้ใส่ของ
กล่องจิ๋วเอาไว้ใส่เปิดฝาหน่อย เอ๊ะอะไรอยู่ข้างในเอ่ยเอาไว้ใส่ของเครื่องประดับของเจ้าหญิงได้นะเนี่ย
นี่ต้องใส่ตรงนี้ พี่เคยซื้อละ
เอาใส่ไว้ในกล่องเลย
แค่เปิดได้
มีกุญแจด้วยใช่ไหม
ใส่เลย แล้วรองเท้าล่ะ รองเท้าอะไร ฉันวางรองเท้า
อันนี้ยังไม่มีนี่มันเป็นโต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงเฉยๆโอ้
นะที่สวย ผมไม่ได้ชื่ออะไร ผมพี่ชื่อเจ้าหญิงคือ เจ๋งอ่ะนี่
ใช่แล้วแกะออกมาเป็นอะไรคะลูกเป็นเปียโนใช่ไหม
โอ้ย
เป็นเปียโน
ตอนนี้หายไปทีละส่วนแล้ว
แล้วมันมีอะไรอีกหมดแล้วใช่ไหมจ๊ะจ๋าของหนูหมดแล้วยังโต๊ะเครื่องแป้งเจ้าหญิง
กดได้ไหม เดี๋ยวเล่นอะไรอ่ะ
อาหัน
กดได้อ่ะ โอ้ยทุกที
อันนี้คือเป็นที่วางมงกุฎของเจ้าหญิงนะคะก็จะมีมงกุฎเจ้าหญิงมาให้หนึ่งอันอาจารย์จ๋าลองใส่มงกุฎให้เจ้าหญิงสิ
ไม่ได้ เดินมาอย่างสวยงาม โอ้ย
เอาแต่มงกุฎก็ไม่ได้อีกแล้ว
เราจะต้องผม
ค่ะ แล้วก็แม่ขอดูเก้าอี้เจ้าหญิงหน่อยนี่คือเก้าอี้ของเจ้าหญิงนะคะเข้ากันนะสีม่วงเข้ากันกับ โต๊ะเครื่องแป้งเลย
เข้ากันมาก
เข้ากันมากเลย
แม่
ค่ะ
พ่อแม่บอกว่าพ่อแม่อยากเล่นอ่ะ พ่อแม่เป็นกระเทยมั้ย
เลย โต๊ะเครื่องแป้งของเจ้าหญิงสวยไหมคะจ๊ะจ๋
สวยค่
สมกับที่อยากได้ไหม
ตาสี
สวยสมกับที่อยากได้เลยไหม
อยากได้ค่ะไม่ขยับแขนขา
อยากได้ เอาละมา งั้นวันนี้เราก็ขอ
ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดแชร์ Subscribe ให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ
จ่าด้วยนะคะ
แล้วน้องจ๊ะ
สำหรับวันนี้
จ๋าก็จะมารีวิวของเล่น
สวัสดี
อย่าลืม
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel ค่ะ